เอา
โอ้ย สักหลาย เละนะ
เปียกอีกคือเก่า
อ๋อ มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เล็ก โอ้ เอาก็แตกแล้ว
บ่เห็นดอกใส่บ็อกเซอร์นะ แต่หน่อใหญ่
ๆ สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้าอยู่เลยเนาะ ฝนเพิ่งหยุดตกไป
ฝนหยุดตกเลยพี่น้อง
8 โมงกว่า 9 โมงนี่แหละเนาะ
ประมาณนี้แหละ ตอนที่พากันเข้ามาป่านี่ มาฝนหยุดแล้วก็ฟ้าวมาหาหน่อไม้พี่น้อง คิดฮอดอยู่บ่ได้เฮือนค่ะ เพราะว่าอีกอย่างกับพี่น้องก็สั่งไว้หลายนำหั่นแหละ ย่านหาบ่ทัน นี่มาแล้วกับพี่น้องเอ้ย ตั้งโกโดใส่เลย นี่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 ดิ ไผ่ป่าจ้า ปาดพุ้นนะ ดิ ดิ เละ บ่ต้องเคลียร์หรอก สับเลยจ้า ขอไลค์ขอแชร์ให้เสียมของเฮาเน่ พี่น้องออนซอน เสียมก็ได้ บัดนี้ต้องเคลียร์เบิ่งให้แน่ บ่เห็นหน่อหาเห็นบ่ แต่ต้องไปเสียบฝั่งพุ้น
ใช่ เอาไปฝั่งพุ้น เดี๋ยวหาเบิ่งแถวนี้ก่อน
ช่วยกันหาก่อนพี่น้อง เจอเลย ค่อยสับทีเดียว กอนี่เดี๋ยวมีบ่ เบิ่งกอนี่ก่อนเนาะ บ่ได้เพิ่มจ้ะพี่น้อง ได้หน่อเดียวหั่นแหละ หน่อที่สาวติ๊กเว้ามันก็เอายากอีหลีก็เลย อ่ะ ปล่อยให้มันยาวซะ แต่กันนี้กอต่อกันนี่ เจออีกหนึ่งหน่อ เด็โอ้ หน่อเป็นสีม่วงๆ เนาะ
ใช่
ซูมเอาเข้าบ่ได้หนาม โอ้ หน่อบักใหญ่เลย
สีม่วงด้วย
พี่น้อง เห็นแต่ปลายเห็นหมดนั่นน่ะ เดี๋ยวค่อยไปหนึ่งหน่อ อ้อมกอเลย ปาด ป่านี่ก็ได้ พุ่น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  สองเท่าที่เห็นอยู่นี่ บวกเมื่อกี้นี่เป็นสาม
อ้อมแล้วเนี่ย
สาวติ๊กคานเอาพี่น้องจ้ะ ว้าย มึงแม่ มึงแม่ เห็นบ่นั่นน่ะ โอ้ย ตั้งรอเลยบ่าวเคนเอ้ย ยอดเลย เออ น้ำ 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 โอ้ย เอา อ่ะ เออ เออ น้ำเกาะ พี่น้องเอ้ย น้ำเกาะสาวติ๊ก เกาะแขนเสื้อ
อ๋อ ต้องหน่อใหญ่ขนาด
เอาเลย
ขาวจั๊วะ
นะ บักใหญ่ นี่ นี่หน่อนี่
แม่ก็อยู่หลายพุ้น
หลายพุ้น เอามาพี้บ่าวเคนบัดนี้ ติ๊กหลบให้บ่าวเคนก่อน อุ้ย สะใจขนาด เขี่ยเบิ่งอีก เดี๋ยวนี้ใต้ใบไม้นี่ เดี๋ยวค่อยอ้อมไปทางพุ้นที่เห็นเมื่อกี้นี่เนาะ พี่น้องจ๋า เมื่อกี้ยังสับอยู่สองหน่อ เขี่ยเจออีหลีเนี่ยดิ ขาวเลย
อ๋อ
เคนเหยียบหนาม
บ่ได้เหยียบ มันยาว เอาขุดลงไปเลย แล้วอันนี้ก็อยู่ใส่นี่
เอาติ๊กหลบให้บ่าวเคนขุดก่อน มันเกะกะกันเนาะ โอ้ย หน่อขาวๆ เลย เอาเขี่ยเบิ่งอีก พุ้น เข้าไปทางพุ้น ไข่หนามแบบนี้ ซุ่มๆ คนบ่เข้าได้นี่ดอนนี่เนาะ
แม่น
เอาก็ไปใหม่ไปหน้าเลย ต่อจากดอนเมื่อวานนี่แหละ เทิบมาอีก เก็บเอา
ไป ไปไหนนี่
สวยๆ เดี๋ยว ยังน้อยพี่น้อง ตาเต่าพู้นเด้ หาเสียงบ่เอาจ้ะ เลือกมื้อนี้ค่ะ เลือกเอาแต่ตาเต่าใหญ่ๆ พู้น ถมคืนจ้า เพราะว่าเฮาจะได้ใหญ่ๆ นี่บ่าวเคนเห็นเนี่ย เสียบทางพู้น นี่เด้ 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 น้องเห็นบ่ นั่นแหละ
อ้วน
เด้ น้อยหลายเฮาก็บ่เอา เฮาเลือกเอา ไปทางพุ้น กอนี่ได้ห้าหน่อแล้ว เปียก มันซุ่มเด้ซะ
ไปกอข้างไหนก่อน
ข้างหลังก่อน มันมีอีกสองกอแล้วเฮาค่อยไปข้างหน้าพี้บัดนี้
ข้างหลังก่อน
โอเค มุดซับอยู่มุมพุ้นหน่อนึง สติ๊กย่างมาหาถ่าพี่น้อง มึงแหม่ เจอหน่อบินแหม จักส่ำใดคนบ่เข้าจนหน่อบินกว่า เหลือง
แดงนะ
เออ สับเอาเลย เผาซุปแล้วรุ่นนี้ แล้วก็พี้ มาพี้ โอเคเลย ตั้งตะโกตะเกรออยู่พี้ พอดีเห็นบ่พี่น้องเขียวๆ พุ้น ปาด มา มา โอ้ มาพี้ ไม้ตะขอก็มีเด้อบ่าวเคน สับทางสาวติ๊กบ่าวเคนเอ้ย เออ คักขนาดทางนี้ค่ะ มุมมันได้ หน่อไม้เฮาต้องหามุมนำจ้ะ หาทิศทางเพิ่น อึ๊บ ชุบ นี่ ติดโต เออ เออ
อีกหน่อนึง
ว่ะ อีกหน่อนึง เห็นอยู่ เห็นอยู่ แปง เอานี่ออกให้หน่อย นี่แหละ ตากล้องสิได้หมอบ ป๊าด บักใหญ่เลยพี่ นี่ดิ มุมนี่ดิ ใบไผ่ปกอยู่นี่มีบ่ นี่นะ นี่นะ นี่ นี่ บ่าวเคน นี่มุมนี่ นั่นแหละ เป็นตามีเฮ้ย อันนี้มีอีหลี นั่นน่ะ นั่นแหละ เข้าไปหั่นก็เป็นตามีอีก เต่า เขี่ยเข้าไปอีกในกอค่ะ กอเก่า มุมเก่าเมื่อกี้นี่ นั่นแหละ นั่นแหละ มีไหม
หมด
หมด สอง สาม สี่ ห้าหน่อนี่ กอนี่
น้อย
เด้ เด้
เด้
บ่น้อยนะ แต่ว่ามันสิเอายากบ่
มันเสียบบ่ได้ เนี่ยมันมีแค่นี้เอง
เนาะ อ้อมไปทางพุ้นมานี่ กอพุ้น เออ เอาซอยกันหาก่อน เจอหน่อสวยๆ จึงสับอ้าง อันนี้ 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 เว้ย ยังบ่หัน โอ้ โอ้ มือติดหนามเมื่อกี้นี่ อุ้ย ได้ละ ได้ละ นี่ หน่อนี่ที่บ่าวเคนเว้านี่ เอาว่าโผล่แต่ปลาย ถ้าสับก็เสี่ยงได้น้อย
ใช่
เว้นไว้มันสูงก่อน
นี่หน่อนี่ ใหญ่ๆ นี่
เขี่ยไปทางพุ้นเบิ่งเด้อ
ใช่
พิลึก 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 หน่อไม้ดอนนี่ พี่น้องเบิ่งนี่ หนึ่ง สอง ไปเปิดรอแล้วปุ๊บ สาม ข้างในอีก หนามข่วน เจ็บนิดๆ นะ เจ็บนิดๆ เอาหน่อนี้ก่อนบ่ เสียบลงอีก ลึกได้อีก เสียบโลด โห แต่ปลายพุ้น นี่แหละ
จ้า
นั่นแหละ ไปทางนั่นแหละ
ลึกขนาด
นั่นแหละ ไปทางนั่นแหละ เอาเลย ตั้งอยู่พุ้นกันยัง โอ้ย หน่อขาวๆ อ่อนๆ พี่น้อง สองหน่อพุ้น แยกกันหากับบ่าวเคน บ่าวเคนอยู่ข้างในพุ้น สาวติ๊กเขี่ยกอนี่พอเต็มเลยพุ้น กอหน้าสับไปสามหน่อเลย นี่ดิ โอ้ย สาวติ๊กขอตัวสับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮามาถึกดอนเลย หลายบักคักดอนนี่ ครึ่งเป้ละมา เข้ามาบ่กี่กอนี่ ป๊าด บักใหญ่เลย ถม ถม ยังมีตาเต่าน้อยอยู่เนาะ
ตาเต่า
ฝั่งนี้เดี๋ยวบ่าวเคนบ่ออกบ่ น่ะ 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 ดิ บักใหญ่อีหลี เอาไปเขี่ยเบิ่งได้อบ่าวเคนเด้อ
โอ้ย ลืม
สองหน่อก่อน บ่ซ้อนเนาะ พี้อีกหน่อนึง กอเดียวนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ออกมา ออกมา ดักทางอยู่นี่ เต็มกอเลย หนึ่ง สอง สาม สี่หน่อ สองหน่อนี่ก่อน เสียงคนบ่าวเคน มันดับเครื่องแล้ว เอาเลย อันนี้ก็ต้องเปิดแล้ว มันต้องเปิดแล้ว ตัวเก่าปีที่แล้ว นี่แหละ สามหน่อ สามหรือสี่ สาม นะ สามหน่อ กอนี่ก็ได้ ไป ตาเต่า แล้วก็พี่น้องจ๋า เพีย โอ้ย พี่น้อง ตั้งโตโกเลย เอาแน่ บ่าวเคน ตาเต่าก่อน
เต่าอ้วนดุยๆ อยู่
นี่ เอามาพี่บัดนี้ โอ้ย แล่นเลยบัดนี้ หมู่ก็น้องซัวๆ กำลังมา
มุด มุด เห็น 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 พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อ อ๋อ ทุก
เอาเลย เอาเลย
ปาด
แข็งเนาะ ใหญ่เลย เขี่ยงดูฝั่งภูมิเนี่ย นั่นแหละ ทางนั้นแหละ เออ เออ นั่นแหละ มีไหมนางดิน จิ้มจิ้มเบิ่ง นั่นแหละ นั่นแหละ เยื้องๆ กันมันสิออก เออ นั่นแหละ สาวติ๊กจะให้ขึ้นแล้วนั่นแหละ ดูดินเป็นนูนๆ เนาะ ตรงนี้เนาะ อ๋อ อยู่ข้างในพี่น้อง จับเลย มันแก่ลงลึกหลาย นั่นแหละนะ แป๊บหนึ่ง สาวติ๊กแล่นเลย
ใส่บุ้งใหญ่
หลายขนาด ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เด้อบัดนี้เด้อ เอาคาแต่ถ่ายบ่ได้พี่น้อง สิบ่ทันหมู่ โอ้
โอ้ โอ้
พุ้นน่ะ ใหญ่
มันสอดใหญ่
เขี่ยทั่วแล้วบ่
เปิดทั่วแล้ว นั่งเปิดอยู่ตั้งนาน
ไปเบิ่งบัดนี้ที่แน่ๆ หั่น ล้นแล้ว ผู้เปเฮาจนล้มตั้งไว้ก็ได้
เป็นเหรอ เปียกอีกคือเก่า
อ๋อ มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ลึก เอาก็แตกแล้ว
ไอ้ บ่เห็นดอก ใส่บ็อกเซอร์นะ แต่หน่อใหญ่ๆ พี่น้องอย่าบอกว่าถึงบ่ 20 กอ นี่ บ่าวเคน สาวติ๊กจับจากนี่เลาะไปหา บัดนี้เพิ่นมาพี่น้อง ผู้ ซาเล้งแน่ ผู้ สี่คน
นี่แหละ
เพิ่นมาแล้วก็เลยปล่อยให้เพิ่นหาพอได้แกง เฮาบ่ไปต่อเลย ถ้าถามว่าไปหลายบ่
หลาย
เพิ่นปาดนำ
มาแต่เช้านี่
ก็บ่เช้า บ่าวเคน 9 โมงครึ่งเฮาออกจากเฮือนฝนหยุดค่ะ เผื่อไปธุระในบ้านอีก ตอนนี้หันน่าจะ 10 โมงกว่า ชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งเต็มปี้ คิดเบิ่งมื้อนี่
เฮามาเช้ากว่าเขาเจ้า เขาเจ้ามาตามหลัง
เฮาก็ว่าเฮาเผื่อฝนหยุดก็ 9 โมง เกือบ 10 โมงเลย
ผู้ใดก็ประมาณนี้แหละ
เพิ่นมา 10 โมง
เพิ่นมา 10 โมง เฮามาเช้ากว่า
ไป เมือบัดนี้ เมือก็ทำการแต่งนึ่งส่งตามที่พี่น้องคิวเมื่อวานนี้
จ้า
ได้สองเจ้าจ้ะ
มื้อนี้ก็น่าจะได้สองเจ้าอยู่เนาะ เต็มเป้
บ่ขาด 5 โล เบิดชั่วโมงหนึ่ง 5 โล ถือว่า
บ่ ใจก็อยากหาอีกอยู่ ไปหาดอนอื่นอีกอยู่ แต่บ่ แม่น มีธุระเนาะ
แม่น
มื้อนี้
บวกกับกะเจ้ามาหานำ ปล่อยให้กะเจ้าพอได้กินซะตั้งสี่คนผู้มา
สี่คน ห้าคนพุ่น
คนละสี่ห้าหน่อพอได้เมือกินเนาะ
แม่น
เฮาได้หลายแล้วเฮาก็เมือละ
แบ่งกันกิน
บวกกับเต็มเป้แล้วนำจ้ะ
ใช่ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ
เพิ่นก็ออกมาคือกัน
คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เข้าไปอีก จริงๆ ยังหลาย เพิ่นบ่จัก
ใช่ เพิ่นบ่จักดอน
มื้อใหม่เฮาจะมาอีกเนาะ